เหมยค่ะ นักศึกษาวิชาศิลปศึกษา วิทยาลัยเพาะช่าง หรือมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะ วันนี้จะมาสอนวงจรสีหรือไม่ก็ อธิบายก็ได้
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ กระดาษ100ปอนด์และกระดานรองวาด เทปมิโต้สำหรับติดผลงาน แม่สี3สี สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน พู่กันจะใช้เป็น3เบอร์ เบอร์3 เบอร์6 เบอร์9 ถังใส่น้ำและผ้าเช็ดพู่กัน จานสี สีขั้นที่1จะลงเป็นแม่สี3สีนะคะ สีแรกสีแดง สีที่2เป็นสีเหลืองนะคะ และสีสุดท้ายของขั้นแรกคือสีน้ำเงินขั้นที่2จะมีด้วยกัน3สี
สี
สีส้มผสมโดยสีแดงและสีเหลืองเขียวผสมโดยสีเหลืองและสีน้ำเงิน
สี
สีม่วงผสมโดยสีน้ำเงินและสีแดง สีขั้นที่3สีแดงอมส้มสีส้มอมเหลือง
สี
สีเขียวอ่อนหรือสีเขียวอมเหลือง สีเขียวเข้มหรือสีเขียวแก่ สีน้ำเงินอมม่วง สีม่วงอมแดงภาพนี้จะเป็นผลงานสร้างสรรค์นะคะ โดยการนำวงจรสีมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน สาเหตุที่เลือกนกแก้วนะคะ เพราะว่าสีขนของมันเป็นแม่สีทั้งหมด3สีพอดี เราจะยกตัวอย่างการลงสีขนนก สำหรับขนนกสีแดง เราจะลงสีพื้นเป็นสีแดง ส่วนแสงที่ตกกระทบลงมาเป็นสีขั้นที่2ก็คือสีส้ม
จะใช้
สีไฮไลท์ของแสง จะเลือกใช้สีเหลืองเพราะว่าเป็นสีที่สว่างกว่า การลงเงาจะใช้สีขั้นที่2หรืออาจจะขั้นที่3ก็ได้เพราะเป็นสีที่เข้มกว่าสำหรับขนนกสีแดง จะเลือกใช้เป็นสีม่วง หรือว่าสีม่วงเข้ม สีม่วงแก่ จากในวิดีโอนะคะ เราจะลงพื้นรวมๆก่อน แล้วก็มาลงเงาทับแสงทีหลัง จะเห็นได้ว่า layer ของขนนกจะมีหลาย layer มากๆ เพราะมีการเลือกใช้เฉดสีที่หลากหลาย จากในภาพจะมีแสงและมีเงา การใช้สีเข้มลงบนปากนก หรือการตัดเส้น เราจะไม่ใช้สีดำ แต่เราจะใช้สีน้ำตาลเข้มแทน เพราะเป็นการผสมได้ออกมาจากแม่สี3สี ที่เกิดจากสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน อันนี้คือผลงานตอนสำเร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าจากผลงานมีเฉดสีที่หลากหลายเฉดสีมาก เพราะเกิดจากการผสมสี สีขั้นที่1 สีขั้นที่2 และสีขั้นที่3 จึงทำให้เกิดแสงและเงาของภาพ กลายเป็นภาพที่สวยงามแบบนี้
บ๊ายบาย